แขกรับเชิญเบรกนี้นะคะ ขอปรับโหมดมาฟินกับคู่รักคู่หวานกันบ้าง
ค่ะพูดเลยนะคะคู่นี้นะคะเจอกันเมื่อไหร่นะคะเออะกอดหอมกอดหอมกันตลอดค่ะคุณ
จะให้มากอดหอมโชว์กันเลยดีไหม
เอาค่ะ
<laughs> คู่สามีภรรยาที่หวานที่สุดนะคะ คุณพุทธพุทธิชัยและคุณจุ๋ยวรัทยาค่ะ
เชิญค่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้โหโอ้โห
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ จากคู่จีนก็มาเป็นคู่จริง
ค่ะ
อ่า
สองปีแล้วเหรอ
ใกล้จะสองปีแล้วค่ะพฤศจิกานี้ไวเนาะเราเหมือนเพิ่งเราเพิ่งมากันเองอะ
โอ้ยไว ไวเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแต่งงานมาสองปีแล้วเหรอ
มันไม่ได้มีอะไรที่ที่เปลี่ยนนะคะคือทุกอย่างเรายังทำกันเหมือนเดิมแล้วก็มันจะมีเปลี่ยนมันจะมีช่วงโควิดที่ผ่านมา
เออทำไมอ่ะ
มันทำให้เราอยู่บ้านกันตลอดเลยนะแล้วอยู่ด้วยกันตลอดจริงๆเป็น
อ๋อ แล้วมันดีไหมล่ะอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ย
ดีนะดีนะอยู่ได้ทำกับข้าวเขาแบบเกือบทุกวันอะไรเงี้ย
เออ
พอเสร็จจากโควิดปั๊บน้ำหนักผมขึ้นประมาณสี่โลมั้ง
อ่า
เออไปถ่ายละครปั๊บแล้วหน้าเนอร์ออกแบบ
เออเออเออ
พายุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยพี่
เพราะพายุก็เจอพิษโควิดจริงๆ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ใช่คนอ้วน
ครับ
เหรอ
แต่เพราะใช่ เพราะว่าโควิด
เรา
แล้วนี่คุณจุ๋ยคุณจะมาบอกว่าแต่งงานคุณไม่เปลี่ยนอะไม่ได้เพราะได้ข่าวมาว่าเมื่อก่อนนี่คุณใช้เงินเก่งมากพอแต่งงานปุ๊บคุณเก็บเงินอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะเก็บเงินเก่งมากเงินสดนี่ไม่เคยออกจากกระเป๋าตัวเองเลยนะ
<laughs> เก่งมาก
เพราะว่าสามีกดเงินสดให้ตลอด
ดีคุณทำถูกต้อง
เมื่อไหร่ที่ไปกินข้าวด้วยกันหรือไปทำอะไรด้วยกันถ้าเกิดว่าที่รักที่รักมีมีร้อยสองร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่า
ไม่มีเงินสดจากเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พกเงินสดเลย
ไม่พกเลย
ใช่หนูเป็นแบบ cashless society จริงๆ
อ่าเราก็เลยแบบต้องต้องแบบต้องถอนเงินสดออกมาแล้วก็อ่ะ
เออ เออ ถือไว้นะ
เอา ติดกระเป๋าไว้นะเผื่อแบบหนู
เออ
อืม
อยากกินลูกชิ้นหรืออยากกินอะไรที่มันแบบไม่สามารถออนไลน์
ที่มันตืดไม่ได้ที่มันตืดไม่ได้
ที่มันตื้อไม่ได้อ่ะจะได้แบบมีตังค์ซื้อ
แต่ก่อนให้วันละพันแต่เดี๋ยวนี้แบบเหมือนอัปเกรด
เออ อัปเกรด
อ่าฮะ
อ่ะหกพันบ้างแปด
อ่
เอ
พันมา
า
้ย
ติดกระเป๋าไว้อะไรเงี้ยอุ้ยชอบเลยหนูแบบ
เออ นี่แต่เรื่องเปย์ด้วยเงินสดเนี่ยจิ๊บจิ๊บไปเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดวันเกิดเมียเนี่ยก็ซื้อของขวัญให้แบบแสนเกรม
ปีนี้คือเราทำบ้านทำเรือนหออยู่ก็
ครับ
ยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งแล้วเขาอยากได้หินอ่อน
เออ
ก็พาไปเลือกหินอ่อนกันก็ได้เป็นหินอ่อนรูปหัวใจ
น่
อ่
อ่
า
า
า
อ่า
ติดไว้ตรงทีวี
อ๋อ
อ่า มีโต๊ะวางทีวี
อ่า
มีทีวี
และมีหินอ่อน
และมีหินอ่อน
อ่า
พอติดทีวีเสร็จปั๊บ
ปั๊บ
หัว
ไม่เห็นหินอ่อน
รักหัวใจอยู่ไหน
อ๋อเมียเป็นคนเซนซิทีฟกับหินอ่อนเห็นปุ๊บมันแบบมัน
ครับผม
เป็นคนชอบหินอ่อน
อยากได้ใช่ไหม
ละถวย
มาก
เออละถวย
และถวยมากพานู่นไปดูกันแบบเลยสระบุรีไปทางแก่งคอยอ่ะ
โอ้โหไปเลือกกันถึงที
เพื่อ
ไปถึงโรงงานเลยครับไปถึงโรงงานเลย
ไป่ถึงที่
อ่
ค่ะแต่มันเป็
ฮะ
า
นหินอ่อนแบบนำเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะเราต้องไปดู
อ่าอ่า นี่ถามจริงเหอะอะไรก็ให้เมียหมดเงินก็ให้เมียอยากได้หินอ่อนก็ให้ กลัวเมียใช่ไหม
เกรงใจ
เฮ้ยเมื่อกี้ปากมันจะจะเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
กลัวบ้างบางที
เออ กลัวเหรอ
เขาเป็นคนละเอียดเขาเป็นคน
เออ
เป็นคนทำงานเก่งเขาเป็นคนเป็นคนเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีภรรยาเป็นคนเป๊ะเป็นคนละเอียดขนาดนี้บางทีเราก็ไม่อยากไม่อยากพลาดหรือไม่อยากแบบโดนบ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
บางทีโดนบ่นแล้วมันรู้สึกแบบ
เออ
ฉันผิดแค่นี้เราเหมือนผิดมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูพูดนิดเดียวแต่เขาคิดว่ามันคำพูดนี้มันใหญ่มากจริงๆ
เหรอ
นิดเดียวนี่นานไหม
เออ
เออนิดเดียวแต่นานๆและทีๆอ๋อ
อ่ะ ในความรู้สึกเราคือนิดเดียวนี่เหมือนโดนทั้งชีวิตนี่เห็นไหมก็เลย
แต่ที่เขาหวังดีแหละเขาหวังดีเขาอยากให้เราแบบได้ได้ดีหรือว่าปรับปรุงสิ่งที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แต่มีเรื่องหนึ่งที่บอกว่าคุณพุทธยอมไม่ได้เลยก็คือไม่ชอบให้เมียแต่งตัวโป๊
ครับ ก็แต่งได้แหละแต่เพียงแค่ว่าบางทีแบบเขาเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยระวัง
อ่า
ระวัง
เขาจะเป็นแบบผู้หญิงแบบแมนแมน
อ๋อ อ่า
บางทีเดินเดินแมนกว่าผมอีกนั่งแมนนั่งแมนกว่าผมอีก
เออ
นั่งเช็คเทปมอนิเตอร์ที่กองพูดนั่งอยู่อย่างนี้จุ๋ย
เออ
อ่า
นั่งอย่างนี้ จริงๆลูกออกมาแล้วแบบตายแล้วมันเป็นขนาดนั้นเนี่ยเรา
<laughs> เราก็เออ
สามีสามีหนีบภรรยาอ้า
เออ เออ
มันสวนทางกันแล้วบางทีเขาไม่ได้ใส่กางเกงบางวันใส่
ฮะ
ขาสั้นหรือบางทีอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบต้องต้องคอยเตือนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจ อ๋อในขณะที่สามีบอกภรรยาอย่าโป๊แต่ภรรยาบอกสามีคะโชว์ได้เลยค่ะ
เขาแบบมีวินัยมากแล้วก็หุ่นเขามันก็ดีจากการที่เขามีวินัยเราก็รู้สึกว่าอุตส่าห์ทำขนาดนี้
เออเออ เออจะปิดทำไม
อยู่ในเสื้อผ้าทำไม
แน่ เฮ้ย
ชอบ
ภรรยาคนดีนะ
เขาชอบให้โชว์แล้วก็อยู่ดีวันดีคืนดีเนี่ยออกกำลังกายอ่ะหัดถอดเสื้อถ่ายรูปลงอินสตาแกรมบ้างได้ไหมมีของดีก็โชว์ไป
ยังไง ฮะ เฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ใจเย็นนะ
มันจะได้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ออกกำลังกายไง
มาที่เรื่องความหวานบ้าง
อืม อ่า
คู่นี้เขาก็ยืนหนึ่งมากเลยนะคะอ่ะไปดูภาพยืนยันเลยก็แล้วกันว่านางหวานกันเบอร์ไหน
เสน่ห์ปลายจวัก
เฮ้ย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 อันนี้ดู
ด้วยชุดวิ่งอะนะ เขาไปวิ่งแล้วเขาไปอาบน้ำตัวหอมมาแล้วเลย
นี่โอ้โห
นี่แหละช่วงกักตัว
เป็น กะเพราไก่ไข่ดาวสองคนตายาย
หอมมากเลยอ่ะ หอมมากเลย
เฮ้ย
หอมมากสภาพคือ
เนี่ยวิ่งทุกวัน
หยุดก่อนนะ นี่หมู แหมแม่ครัวก็ทำสุขใจเลยดิถ้าเกิดแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มีลูกค้าขนาดเนี้ยนะ
นี่นี่โอ้โหจะกลืนกินเมียแล้วน่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห หอมออกสื่อตลอดนะเอะอะหอมเอะหอม
ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนติดหอม
เออเหรอ
ใช่ครับ
แต่ขอเมียคนเดียวว่างั้น
ถ้าเป็นภรรยานี่เราก็จะหอมได้หมด
คือมีการ
ทุกซอกทุกมุม
เหรอ
ใช่ฮะต่อให้เขาเข้าครัวต่อให้เขาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้ข่าวว่าวันไหนถ้าจุ๋ยลืมหอมพุธก็คือมีงอนน่ะ
กระทืบเท้า
ก็จะเท้ายังไงไง เออ
อยู่หน้าหน้าห้องแล้วสมมติจะออกเขาก็จะไปอยู่ที่หน้าประตูห้องแล้วก็แบบเฮ้ย จะไปทำงานแล้วนะ
เออ
ขี้เกียจพูดแล้วเราก็สะพายกระเป๋าแล้วก็ยืนอยู่หน้าห้อง
เออ เออเออเตรียมละเตรียมไป
เราก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็
เอาโหน่ารักอ่ะ น่ารัก
รู้เลย
เขาเขาก็จะรู้เลยไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ทุกอย่างเขาจะวางแล้วเขาก็จะวิ่ง
เออ วางปุ๊บ
วิ่งมา
มาแล้วเขาก็จะมาให้เรา
เออ
หอม
หอม
เออ
อ่าแล้วก็
อย่างนี้กันได้เลยเหรอวะเนี่ย
เราก็จะไป
เออ
ทำงานได้แล้วอันนี้อันนี้คือเราเล่านี่คือเราไม่ได้เมคนะ
ได้ได้อันนี้เป็นชีวิตประจำวันจริงๆอืม
จุ๋ยเขาไม่ธรรมดาเขาก็มีแบบอ่อนอ้อน
ไอ้จี้หมู
เออ
โอ้นี่ยังน้อย
เหรอ
อืม
แล้วกัน
เฮ้ยที่รักพูดอะไรอ่ะ อยากได้อะไรอ่ะงงนะบางทีอ่ะ
เหรอเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
เหรอ
ชอบ
แล้วคือคนไม่ค่อยเห็นก็คือเราอยู่สองคนกับคนที่สนิทอะไรเงี้ยทีนี้พอไปกองถ่ายแล้วแบบจุ๋ยอ่ะก็แบบเหมือนบางทีก็อยากกอดอยากหอมเขาแล้วก็กอดเขาหอมเขาบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เออ
น้องนักแสดงน้องแจ็คกี้
เออเออ
ก็ยืนนิ่งไม่กล้ามองทำตัวไม่ถูกแล้วจุ๋ยก็แบบตลกน้องพอน้องทำตัวแบบหน้าเกรงๆยิ้มแบบ
ทำตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ เออ
ยิ้มก็ยิ้มเกรงๆอะไรเงี้ย
เออเออ เออเออ
หลังจากนั้นน้องก็หมดศรัทธาไป
ตอนเช้าถ้าไม่ได้หอมก็กระทืบเท้าอยู่หน้าบ้าน
อ่า
ส่วนตอนกลางคืนถ้าไม่มากกด้วยกันก็จะไม่นอนอ่ะ
เมื่อคืนก็ก็ก็งอนๆนะ
เมื่อคืนเลยเหรอ
ใช่เมื่อคืนคือเลิกกองมาประมาณแบบสี่ทุ่มกว่าๆกว่าจะถึงบ้านก็เกือบห้าทุ่มเขาก็จะแบบมานอนได้แล้วมีเดินไปเรียกข้างนอกก่อน
ช้า
อ๋อเหรอ
เพราะสมมติอยู่อยู่ห้องเอ่อนั่งเล่นก็ไปเรียกข้างนอกก่อนอ่ะแล้วพอจุ๋ยขยับมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดเขาก็แบบ
เออ
ช้ามาก
ไปทำไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
นี่อาบน้ำรอจนแห้งหมดแล้ว
เออ อะไรแห้งอ่ะ ตัว
น้ำหอมที่ฉีด
อ๋อ
ยั่วยวนนานแล้ว ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งยังไม่เข้าไปอาบน้ำอีกทำอะไรของเธอเนี่ยฮะใส่บ็อกเซอร์สั้นสุดๆถอด
นะ โอ้โห
เสมอ
เสื้อเดินออกไปตามก่อนแล้วทำไมเธอช้าอย่างนี้
เออ
แล้วชอบงอนหนูแล้วหนูก็แบบติดพันอะไรเงี้ยแต่ก็รีบนะก็รีบกุลีกุจอมานอนอะไรเงี้ยเขาถึงจะหลับ
เออ เออเออ
นี่เรื่องจริงทั้งนั้น
อ๋อ
เรื่องจริงๆทั้งหมดเลย
เลยเนี่ย
ก็คือแค่มานอนแค่ได้กกได้กอดตัวโดนกันอะไรอย่างงี้
มีท่าสูตร
คือ
ท้าสูตร
ใช่ครับผ้าสูทผ้าซ้อนข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ฮะอ๋อคือแบบอกกอดจากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือเขาจะเอาแขนมาอย่างนี้เราก็หนุนหนุน
ใช่
อ๋อ
หมอนแต่ว่าแขนเขาจะอยู่ใต้คอเรา
อ่าแล้ว
มันก็จะไม่ไม่เมื่อย
อ๋อ
เราก็จะเรียกว่ามากกได้แล้วถ้าไม่กกก็จะนอนไม่หลับ
อ๋อ
แล้วก็มีมีบางวันนะจุ๋ยก็นึกว่าแบบเขาหลับแล้วแล้วก็เขาก็พลิกตัวแล้วก็ลืมตาโพลงขึ้นมา
เออ
ตกใจตกใจแล้วก็โวยวายจ้าถ้าจ้าไม่มาเขานอนไม่หลับเนี่ยแล้วก็โมโห
เออเออ เออ
คือแบบเอาไปก่อน
ลุกขึ้นมีงานเช้าไงเราก็แบบว่าเฮ้ยรีบมาดิเผื่อแบบจะได้
เผื่อว่าเออมีโบนัสนะนะ
เออ
ก่อนหลับอะนะ
โอ้โห คุณพูดเหมือนแบบว่า ฉันนึกภาพตามเลยคุณจะต้องลูกดกมากๆเลยนะ
เออทำไมคุณไม่น่ามีปัญหาเรื่องว่ามีลูกเลยเลยนะ
เออ ทำไม จนถึงป่านนี้เนี่ยคือมันยังไงเห็นบอกว่าคุณซื้อเครื่องตรวจไอ้ไข่ตกมาไว้ที่บ้านตั้ง
เออ
ใช่
สามสี่อัน
ใช่ค่ะคือกลัวว่ามันจะ error ก็เลยซื้อมาสักสามอันสี่อันตรวจเรียงไปเลยจ้าแม่อะไรเงี้ยแต่ตอน
อืม
แล้วไงอ่ะ
เนี้ยเลิกตรวจ
ทำไมอ่ะ
ตรวจแล้วยิ่งกดดัน
เครียดใช่ไหม
เครียด
เครียด
ดูลักษณะคุณก็น่าจะต้องโดนวันไข่ตกสักวันแหละดูแล้วแบบว่าเปอร์เซ็นต์มัน
เออ
ผมก็บอกเขาแล้วว่าที่รักไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเราปูพรมไหม
ความถี่
ไม่ต้องระบุว่าวันไหน นี่เป็นรายการเลดหอหีบนะคะ แล้วไงครับได้ข่าวพ่อคุณก็โทรมาด้วย
ครับ
พ่อโทรว่าไงครับ
โอ้ยพ่อโทรมาตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆเลย
ว่า
คือที่บ้านผมอ่ะมีลูกชายหกคน
อ่ะโอ้
แม่มีหกคน
โห เฮ้ย
หัวปีท้ายปี
ใช่ถ้าอยากได้ลูกชายอ่ะ
เออ
ให้เป็นท่านี้
ฮะ
อ่า
พ่อโทรมาบรีฟ
แต่ถ้าดักอยากได้ผู้หญิงอ่ะ
อ่ะ
ให้เป็น
ท่าน
ท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำหมดทุกอย่างครับผมบอกเลยว่าถ้าคุยเรื่องทฤษฎีการทำลูกผมแน่นมาก
เออ เหรอ
ฮะ
ทำมาเยอะแล้วอะนะ
ฮะ
อ่ะเอาใจช่วยนะฮะทำไมมันถึงมีการกอดหอมอะไรกันตลอดเวลาคุณพูดคุณถามจริงนั่นน่ะ
เขาเป็นคนแบบตัวนุ่มผิวเนียน
อ่า
กลิ่นเขาหอม
เออ
ตลอดทั้งวันเราก็รู้สึกว่าเราปกติชอบหอมอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบเจอเจอภรรยาที่มีกลิ่นหอมเราก็อยากจะหอมเขาตลอดทั้งวัน
เออ อืมอืม อืม
ค่ะ
อ่า
อืม
บ้านจุ๋ยก็จะเป็นบ้านที่ชอบแบบกอดชอบหอมอยู่แล้วแบบกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยค่ะเวลา
อ่า
อือฮึ
แบบกลับบ้านไปหาเขาก็จะกอดจะหอมตลอด
อ่า อืมอืม
แต่ว่าเวลาเราจะกอดจะหอมใครหรือเราก็ต้องมีความมั่นใจ
เออจริง
ในการที่จะมีทั้งหน้าตาที่ดูดีหน่อยกับเอ่อกลิ่นที่มันแบบว่าเวลาคนเข้าใกล้แล้วแบบเออพี่จุ๋ยตัวหอมจังอย่างเงี้ย
อืมอืม
ปกติแล้วคุณจุ๋ยเขาก็จะชอบฉีดน้ำหอม Madame fin เพราะว่าน้ำหอม Madame fin นี่คือก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ่าอ่า ค่ะเออ
อันนี้คุณจุ๋ยก็จะชอบใช้
มีน้ำหอมคู่กายเลย
อ่าคุณชอบอันไหนอ่ะ
มอร์ฟินค่ะ
เออนี่
อ่า
มอร์ฟินแล้วก็จะมีฟินอินเลิฟจริงๆวันนี้ฉีดฟินอินเลิฟมาจากบ้านแต่ว่าจุ๋ยจะฉีดมอร์ฟินต่อได้เลย
กลิ่นบอก ค่ะ อ่าอ่า อ๋อคือผสมไป
อืม
ได้เลยได้เลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่สามารถที่พอมันแปลกอะพอรวมกันสองกลิ่นแล้วอะมันยังหอมอยู่
เออ เออ
ใช่
เออแล้วมันกลายเป็นกลิ่นใหม่ไหม
ใช่ มันก็กลายเป็นกลิ่นที่เราแบบรวมกันแต่ว่ายังมีความหอมแต่ถ้าสมมติว่าฉีดบนตัวพุทธก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นของผู้ชายก็จะเป็นอีกแบบนึง
เฉพาะเรา เออ เออเออ
อ่า
กลิ่นของผู้หญิงจะเป็นอีกแบบนึงเพราะกลิ่นตัวผู้หญิงผู้ชายมันจะไม่เหมือนกัน
เออ จริงจริง
แต่ว่าที่ชอบเลยคือน้ำหอมนี้เป็นน้ำหอมเหมือนแบบใช้ได้ทั้งสองเพศสมัยก่อนเราต้องซื้อแบบเอ่อของเฮอของฮิมอะไรว่าไปแต่อันเนี้ยเราสามารถใช้ได้ทั้งแบบผู้ชายผู้หญิง
อ่า อ่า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  อ่า
อันนี้คือใช้ Madame fin มาตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
ค่ะ
ค่ะ
สองปีแล้วครับที่เป็นครอบครัวของของ
เออ
Madame fin คือเราอยู่มาตั้งแต่แบบน้ำหอม Madame fin นะครับเอ่อมีสีสามกลิ่นสี
สามกลิ่น
อืมอืม
เขียวมอร์ฟินสีดำฟินอินแบล็กแล้วก็
ค่ะ
อืม
สีแดงฟินอินเลิฟจนตอนนี้
ค่ะ
ก็มีเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเป็นเป็นรุ่นซัมเมอร์
ค่ะอ่า
เป็นตัวสีฟ้า
ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆรุ่นซัมเมอร์มีหลายกลิ่นมากเลย
ค่ะแต่เวลาคุณอย่างคุณออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะๆอย่างนี้อ่ะ
ใช่ โอ้ช่วยได้เยอะมากเลย
อุ้ย
อ่า
ถึงแม้ว่าจะออกกำลังกายมีเหงื่ออะไรเงี้ยค่ะกลิ่นก็ยังคงอยู่
อืม
แสดงว่ากลิ่นน้ำหอมของ Madame fin เนี่ยคือติดทนนานจริงๆน้ำหอม
อ่า อ่าและ
Madame fin หรือโลชั่น
อ่า
Madame fin ก็แล้วแต่ราคาไม่แพงนะคือทุกคนสามารถแบบสามารถซื้อได้เอาไปลองใช้ได้
ซื้อได้ และคุ้มด้วยคุ้มด้วย
เห็นบอกว่าเป็นเซตอะไรก็เป็นพันกว่าบาทเองไม่ใช่หรอ
ใช
ใช่ค่ะนี่
่
ค่ะ
ค่ะก็คือสามกลิ่นนะคะและยังแถมไปด้วยโลชั่นน้ำหอมอีกสามหลอดนะหกชิ้นเนี่ย
เออ อ่า
พันกว่าๆเองพี่แม่
นั่นน่ะสิ
ใครอยากได้
อืม
ก็สามารถที่จะซื้อได้
ที่
ที่เอ่อ ไลน์แอดนะคะ
แอดฟินเก้าหกนะครับหรือว่ารายละเอียดที่ขึ้นอยู่
ค่ะ อ่า
ขึ้นอยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้นะจ๊ะ
ด้านล่างนี้ก็ได้
ค่ะ
โอเคจ้ะ
ครับใครที่ ไปเจอราคาที่ถูกกว่าที่เราบอกไปหรือว่าไปเจอแบบรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่
อืม ค่ะ
ขวดที่ไม่เหมือนแบบนี้
ขวดที่ไม่เหมือนแบบนี้
จ้ะ
ค่ะ
กล่องที่ไม่เหมือนแบบนี้
ค่ะ
ของปลอมนะฮะ
ตอนนี้ของจริงเขาก็ราคาไม่แพงอยู่แล้วนะ
ขายดีจริง
ไม่แพงอยู่แล้ว
เออจะไปซื้อของปลอมเพื่ออะไร
เออ
เสน่ห์ของ Madame fin ก็คือว่าน้ำหอมของเขาเนี่ยนะครับฉีดผสมกันได้ทุกกลิ่นเลยแล้วก็น้ำหอมเนี่ยฉีดบนตัวใครผสมกับเหงื่อก็จะเป็นกลิ่นของคนนั้นทาคู่กับโลชั่น
ก็จะไปกินคนนั้น โลชั่น
อืม
Madame fin ก็จะยิ่งแบบว่าเพิ่มความหอมแล้วก็กลิ่นเนี่ยติดทนนาน
ค่ะ
สำหรับ
อืม
ทั้งวัน
แม่บ้านสายอย่างหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นความคุ้มค่า
อ่า ค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากแนะนำค่ะ
ค่ะโอเค
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณจุ๋ยแล้วก็คุณพุทธมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้นะจ๊ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบั
บ
แม่ขอบคุณ
คุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่แม่
ค่ะ
ที่มานัวเนียกันต่อเรา
ครับ